ในคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวอันจะพาเพื่อนๆค่ะมาตัดเสื้อยืดเปิดไหล่นะคะ แบบง่ายๆเลยค่ะ ก่อนอื่นก็คือจะต้องหาเสื้อที่ใส่พอดีนะคะ มาเป็นแบบแพทเทิร์นก่อน อันนี้อันก็จะเลือกเสื้อยืดนะคะ ที่ใส่แบบพอดีตัวเลยค่ะ แล้วก็พับทบแบ่งครึ่งก่อน จากนั้นค่ะเราก็มาพับทบผ้านะคะ ที่เราจะตัดค่ะ แล้วก็เอาเสื้อค่ะที่เป็นแบบแพทเทิร์นเราค่ะมาวางด้านบนนะ แล้วก็ขีดได้เลยค่ะ ผ้ายืดมันจะขีดยากนิดนึงค่ะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะมีความแบบผ้ามันจะดิ้นไปดิ้นมาค่ะ ค่อยๆขีดไปนะ พอเราได้ลำตัวเสร็จค่ะเพื่อนๆ จากนั้นนะคะในส่วนของวงแขนค่ะ เราก็คือจะใช้ไม้โค้งปากนกแก้วนะคะ ในการโค้งค่ะอีกหนึ่งครั้ง แล้วก็นี่คือในส่วนของคอเสื้อนะ ให้เพื่อนๆค่ะ ตัดคอเสื้อที่เราใส่พอดีนะคะ เป็นแพทเทิร์นเอาไว้ค่ะ แล้วก็จากนั้นก็มาวางทาบได้เลยว่าเราเนี่ยอยากจะได้คอเนี่ย เอ่อ ลึกแค่ไหนนะคะ นี่คือแล้วแต่เราเลยนะ พอเราได้เส้นที่ต้องการทั้งหมดเสร็จค่ะ ก็คือตัดได้เลยค่ะอันนี้ก็คือเป็นส่วนของชิ้นหน้านะคะเพื่อนๆ นี่เลยค่ะ คอก็จะลึกหน่อยนะ แล้วก็จากนั้นค่ะ ในส่วนของชิ้นหลังอ่ะ ก็ ก็ชิ้นหน้านะคะ มาวางค่ะ แล้วก็ตัดตามแพทเทิร์นชิ้นหน้าได้เลยค่ะอันนี้คือในส่วนของชายเสื้อนะ แล้วก็นี้คือด้านข้างค่ะ แล้วก็วงแขน อันนี้คือในส่วนของคอเสื้อด้านหลังนะคะเพื่อนๆ เราก็คือจะต้องทำแพทเทิร์นเอาไว้เนาะ คอก็อยากจะได้แบบลึกแค่ไหนก็แล้วแต่เราเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ สำหรับตัวเสื้อชิ้นหน้าชิ้นหลัง แล้วก็จากนั้นค่ะ เดี๋ยวเรามาทำในส่วนของแขนกันบ้างนะคะ ก็ให้เพื่อนๆค่ะ เอาแพทเทิร์นชิ้นหน้าหรือชิ้นหลังก็ได้นะคะ มาวางทาบแบบนี้เลย แล้วจากนั้นค่ะก็ขีดวงแขนนะคะ ตามแพทเทิร์นชิ้นบนเลยค่ะ ความยาวของแขนก็คือแล้วแต่นะ แต่อย่างตัวนี้อันก็จะให้ความยาวอยู่ที่ประมาณ เจ็ด นิ้วนะคะ ปลายแขนก็อยู่ที่ประมาณ สิบ นิ้วค่ะ อันนี้คือในส่วนของใต้ท้องแขนนะคะ ตรงบริเวณปลายแขนเนี่ย เราก็คือจะวัดออกไปจากเส้นที่เราขีดค่ะ ประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเผื่อพับทบขึ้นมานะ พอเราได้เส้นทั้งหมดเสร็จค่ะ ก็คือตัดได้เลย เรียบร้อยนะคะ หนึ่งข้าง อีกหนึ่งข้างค่ะ ก็คือเอาแพทเทิร์นชิ้นแรกค่ะ ที่เราตัดมานะคะ มาวางด้านบนค่ะ แล้วก็ตัดได้เลย อันนี้ก็คือในส่วนของชิ้นหน้านะคะ เพื่อนๆนี่เลยค่ะ พอวางแขนแล้วเนี่ยก็จะได้หน้าตาแบบนี้นะ เดี๋ยวเราค่ะก็จะต้องมาตัดคว้านกันนะคะ อันนะคะจะวัดจากในส่วนของหัวไหล่นะคะ ลงมาค่ะประมาณ หนึ่งจุดห้า นิ้วนะคะ แล้วก็โยงจากเส้นคอค่ะ มาหาตรงบริเวณบ่านะคะ ทั้งสองข้างค่ะก็คือทำเหมือนกันเลยนะคะ นี่เลยค่ะ เราก็คือจะต้อง คืออันน่ะต้องการที่จะคว้านคอให้มันกว้างนะคะเพื่อนๆ โดยที่ไล่จากในส่วนของหัวไหล่นะ อันนี้ก็คือจะเป็นเทคนิคการทำค่ะ พอเราได้เส้นที่ต้องการเสร็จนะคะ ก็คือตัดได้เลยค่ะ ต่อจากนั้นค่ะ ในส่วนของชิ้นหลังเนี่ย เราก็คือจะมาวางทาบแบบนี้นะ โดยที่ให้วงแขนค่ะ มันชนกับชิ้นหน้าพอดีนะเพื่อนๆ แล้วก็พับทบลงมาค่ะ ประมาณ หนึ่ง นิ้วนะคะ แล้วก็จากนั้นตัดได้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ อันนี้ก็คือเราจะต้องทำผ้ากุนนะคะ เราก็จะให้ขอบผ้ากุนค่ะ ความกว้างอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นิ้วค่ะ ส่วนความยาวเนี่ยก็คือเพื่อนๆน่ะต้องวัดตรงบริเวณรอบคอเสื้อที่เราตัดไปก่อนนะว่ามันอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แล้วจากนั้นก็คือตัดผ้าเลยค่ะ อันนี้เดี๋ยวอันจะตัดเผื่อไว้ก่อนนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าเราเนี่ยจะวัดได้หลังจากที่เราเย็บเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็จะเป็นขั้นตอนของการเย็บนะคะ จะเริ่มต้นจากในส่วนของตะเข็บข้างก่อนค่ะ เริ่มต้นจากในส่วนของวงแขนค่ะ ไล่ลงมาเลย อีกหนึ่งข้างเนี่ยทำเหมือนกันนะคะเพื่อนๆ เริ่มจากในส่วนของใต้วงแขนนะคะ เย็บไล่ลงมาเลย อันนี้ก็คือในส่วนของชายเสื้อนะคะ เราก็คือจะโพ้งริมโดยรอบเลยค่ะ สำหรับผ้ายืดเนี่ยอันก็จะใช้จักรโพ้งนะคะ ในการเดินเส้นเย็บนะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ชายเสื้อ แล้วก็นี่คือในส่วนของด้านบนนะคะเพื่อนๆ แขนเสื้อเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะต้องมาเย็บประกบท้องแขนก่อนนะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ก็จะใช้จักรโพ้งนะคะในการเดินเส้นเย็บ อันนี้คือในส่วนของท้องแขนค่ะ แล้วก็จากนั้นค่ะนี่คือในส่วนของปลายแขนเสื้อนะคะ เราก็คือจะต้องโพ้งริมโดยรอบเลย ถ้าไม่อย่างนั้นคือเดี๋ยวผ้ามันจะลุ่ยนะคะเพื่อนๆ ต้องโพ้งริมไว้ก่อน เรียบร้อยค่ะ ทั้งสองข้างเนี่ยทำเหมือนกันเลยนะ เริ่มต้นจากในส่วนของวงแขนนะคะ แล้วก็ไล่ลงมาเลยจนถึงปลายแขน อันนี้ก็คือในส่วนของชายแขนเสื้อนะคะ ตรงปลายแขนค่ะ ก็โพ้งริมค่ะต่อจากนั้นค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมาเย็บวงแขนนะคะ ให้ติดกันก่อน นี่นะคะ ก็ให้ประกบกันแบบนี้นะคะ โดยที่ให้ด้านถูกกับด้านถูกมันชนกันนะคะ เพื่อนๆ เริ่มต้นเย็บจากตรงใต้วงแขนก่อนนะคะ หรือว่าตรงตะเข็บด้านข้างค่ะ ให้มันชนกันกับตะเข็บตรงใต้ท้องแขนนะคะ ไล่จากตรงนั้นขึ้นมาเลย ด้วยความที่มันเป็นผ้ายืดอะค่ะ มันจะมีความแบบยืดหยุ่นนะคะเพื่อนๆ ให้เราเนี่ยเริ่มต้นจากตรงกึ่งกลางก่อน แล้วก็ไล่ขึ้นมาเนาะ แล้วก็ในส่วนของตรงปลายเนี่ย ถ้าหากว่ามันไม่พอดีเนี่ย เดี๋ยวเราก็ค่อยตัดเฉือนเอานะคะเรียบร้อยนะคะ อีกหนึ่งข้างเนี่ยคือทำเหมือนกันเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วก็จากนั้นค่ะเนี่ยเห็นปะ ในส่วนของด้านบนค่ะที่มันเหลือนะคะ เราก็คือใช้กรรไกรค่ะตัดเฉือนริมออกได้เลยตรงใต้วงแขนคือมันจะต้องชนกันก่อนเนาะ ด้านบนเนี่ยคือไม่ซีเรียสนะคะ นี่ค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วจากนั้นค่ะ อันนี้คือในส่วนของคอเสื้อนะคะ เราก็คือจะต้องเอาผ้ากุ้นค่ะที่เราตัดเอาไว้เนี่ยมาเย็บประกบกันก่อนนะคะ ให้ตรงปลายค่ะมันชนกัน นี่เลยค่ะ จากนั้นก็คือให้แบ่งนะคะเพื่อนๆ แบ่งครึ่งเนาะ เนี่ยค่ะ เราก็ขีดเอาไว้เลย ตรงส่วนนี้ก็คือจะเป็นที่เราค่ะจะจับชนกับกลางหน้านะคะเพื่อนๆ กลางหน้ากลางหลังเนาะ ในส่วนของตัวเสื้อค่ะก็คือทำเหมือนกันนะ เวลาที่เราเย็บอะค่ะ ในส่วนของผ้ากุ้นกับในส่วนของรอบคอของตัวเสื้อค่ะ มันจะได้มีความ balance นะคะของผ้ากุ้นนะคะ จากนั้นค่ะเราก็จะเริ่มต้นนะคะ จากตรงกลางหน้าค่ะ ให้เส้นที่เรา mark เอาไว้ค่ะ ชนกันพอดีเลย นี่นะคะ เราก็เริ่มต้นเย็บจากตรงส่วนของกลางหน้านะคะ ผ้ายืดมันจะจับยากนิดนึงนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามันจะแบบมันจะนิ่มแหละ นี่นะคะ แล้วก็เดินเส้นเย็บเลยค่ะ ตรงผ้ากุ้นเนี่ยเราก็จะพับทบนะคะ เราก็ไล่ลงมาเลยค่ะ ในส่วนของที่เป็นตะเข็บนะคะเพื่อนๆที่เราที่เราจับผ้ากุนนะคะ ชนกันพอดีตรงส่วนนั้นจะอยู่กลางหลังพอดีนะพยายามดึงให้ชิ้นบนชิ้นล่างค่ะ มันมีความ balance กันนะคะเพื่อนๆ เห็นปะ คือคอด้านล่างอะมันจะย้วยกว่านะ เพื่อนๆแบบไม่ต้องตกใจนะ คือมันย้วยกว่าถูกต้องแล้ว เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราค่ะไม่ใส่ผ้ากุนที่มันมีความยืดหยุ่นที่มันน้อยกว่าเนี่ย มันก็จะทำให้คอเนี่ยย้วยออกมานะ ฉะนั้นค่ะตรงผ้ากุนเนี่ยมันก็คือจะต้องตัดให้สั้นกว่าในส่วนของรอบคอเดิมนะคะ อย่างเช่น ถ้าเกิดคอเดิมเนี่ยวัดแล้วได้สิบสองใช่ไหมคะ ก็ตัดผ้าอยู่ที่สิบ ประมาณนี้เนาะ ผ้ากุนนะคะที่เราใส่เข้าไปเนี่ยมันก็คือจะต้องสั้นกว่าอยู่แล้ว นี่นะคะ แล้วเราก็มาดึงค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ นี่เลยเห็นปะ ก็จะได้คอที่สวยงามนะ แล้วก็จากนั้นค่ะเราก็จะพ้งริมนะคะ พอหลังจากที่เราโค้งริมเสร็จนะคะเพื่อนๆก็จะได้แบบนี้นะคะ ในขั้นตอนสุดท้ายค่ะก็คือเราจะพับทบแขนเสื้อนะคะขึ้นมาค่ะ แล้วก็เดินเส้นเย็บนะ ในส่วนของชายค่ะก็เหมือนกันเลยเราจะพับขึ้นมานะคะประมาณสองเซนค่ะหรือว่าครึ่งนิ้วก็ได้ค่ะ นี่นะคะเราก็เดินเส้นเย็บค่ะ ในขั้นตอนนี้อันก็ขอลัดไปนะคะเพื่อนๆเพราะว่าเดี๋ยววิดีโอมันจะยาวเกินไปนะเนี่ยค่ะพอหลังจากที่เราเดินเส้นเย็บเสร็จค่ะก็จะได้หน้าตาแบบนี้เลย ก็จะเป็นเสื้อยืดนะคะเปิดไหล่ค่ะแบบง่ายๆเลยเพื่อนๆสามารถเอาไปทำได้นะ